สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จ๋าให้ค่าส่งทุกคนแค่ สิบ บาทเท่านั้นสำหรับเซ็ตผิวขาวเซ็ตนี้ไปเลยค่ะ ใครที่สั่งเซ็ตผิวขาว วันนี้ค่าส่งจะเหลือเพียงแค่ สิบ บาทเท่านั้น ใครที่มีปัญหาผิวดำรักแร้ดำอยากเปลี่ยนผิวจากดำให้กลายเป็นคนขาวขึ้นผิวสวยใสทั้งตัวแบบจ๋าถ้าจะบอกว่าเมื่อก่อนจ๋าไม่ได้เป็นคนขาวแบบนี้เลย เป็นอีดำตับเป็ดเลยเนี่ยจะเชื่อไหม ถ้าไม่เชื่อดูนี่ค่ะ ปิ้ง ดำปะดำมากจ๋าบอกเลยนะคะว่าทุกวันนี้จ๋าขาวขึ้นมาได้จากการใช้เซ็ตผิวขาวของ EVES นี่แหละค่ะ ไม่ได้ไปฉีดผิวอะไรทั้งสิ้น ถ้าไม่เชื่อใครที่มีหลักฐานว่าจ๋าไปฉีดผิวมานะคะ เอามาเลยค่ะจ๋ายินดีให้คนละหนึ่งล้านบาทไปเลย เอาจริงๆทุกวันนี้นะคะ ขาวขึ้นได้จากการบำรุงล้วนๆ เพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะคุณขาใครที่อยากขาวนะคะ รีบสั่งเลยเซ็ตผิวขาวเซ็ตนี้ สั่งวันนี้ค่าส่งเหลือเพียงแค่ สิบ บาทเท่านั้น ใครที่สนใจก็สั่งซื้อได้ที่ตัวแทนจำหน่าย EVES ทั่วประเทศเลยค่ะ